งานวิจัยและองค์ความรู้การใช้นวัตกรรมเพิ่มผลผลิตยางพาราโดยการใช้ฮอร์โมนเอทธิลีน
เอทิลีนก็คือฮอร์โมนพืชชนิดหนึ่ง ซึ่งในธรรมชาติตัวพืชเองก็จะมีฮอร์โมนตัวนี้อยู่ในยางพาราก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีเอทิลีนอยู่
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วครับ แต่ว่ามีอยู่ปริมาณที่น้อย จะเห็นว่าเวลาเรากรีดยางน้ำยางก็จะไหลมา การที่น้ำยางไหลออกมานั้นหนึ่งมันเป็นเพราะว่ามีตัวเอทิลีนไปช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการไหล ตัวเอทิลีนตรงนี้ครับ ข้อดีของมันก็คือว่านอกจากจะช่วยให้การไหลของน้ำยางไหลได้ยาวนานขึ้นแล้ว มันยังช่วยในการสังเคราะห์น้ำยางให้เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้เอทิลีนที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยครับก็จะเป็นเอทิลีนที่อยู่ในรูปของแก๊สที่เราสังเคราะห์ขึ้นมา ซึ่งมีคุณสมบัติเหมือนกับเอทิลีนที่เป็นฮอร์โมนของพืชที่อยู่ในต้น ครับมันก็จะช่วยทำให้ผลผลิตของยางเพิ่มมากขึ้น
เอทิลีนไม่อันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
ครับไม่มีอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตเพราะมันก็คือฮอร์โมนพืชชนิดหนึ่ง
น้ำยางไหลไปเยอะทำให้ต้นโทรมไวขึ้นจริงไหมครับ
น้ำยางที่เราออกเพิ่มมา 100-300% มันออกมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้น การที่จะใช้เอทิลีนในการเพิ่มผลผลิตน้ำยาง เราก็จะต้องปฏิบัติ ตามเงื่อนไขการใส่ปุ๋ยก็จะต้องใส่ไม่น้อยกว่าเดิม มันก็จะไม่มีผลกระทบต่อต้นยาง ส่วนยางที่จะนำมาใช้การใช้เอทิลีนตรงนี้ครับจะต้องเป็นสวนยางที่มีสภาพแวดล้อมที่ดี ดินดีมีความชื้นเพียงพอ แล้วก็เป็นต้นยางที่มีการเจริญเติบโตดี ถ้าในกรณีของต้นยางที่เจริญเติบโตไม่ดี สภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม ก็จะไม่แนะนำให้ใช้ เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันไม่เหมาะสม มันมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตอยู่แล้ว ถ้าเราไปเร่งให้น้ำยางออกมากยิ่งขึ้น ยิ่งเท่ากับว่าไปส่งเสริมให้มันมีผลกระทบเพิ่มมากขึ้น
มันมีวิธีการเก็บเกี่ยวกี่แบบ
มีอยู่2แบบ แบบที่1ก็คือใช้วิธีการเจาะนะครับ แบบที่2ก็คือใช้วิธีการกรีดหน้าสั้น ทีนี้ทั้งสองวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีที่ทำให้ผลผลิตยางเพิ่มขึ้น แต่จะขึ้นอยู่กับความพร้อมของเกษตรกร หรือว่าปัญหาอุปสรรคของเกษตรกรนะครับที่จะเลือกใช้วิธีไหนที่เหมาะสม